สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดู นกครับนกกระยางครับ นกกระยางนกแต้ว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 นะครับ เป็นร้อยๆตัวเลยครับที่ทุ่งนาทุ่งนี้ครับที่มันมาหากินแมลงที่ ที่เขาไถนาอยู่ครับไถกำลังจะ หว่านข้าวหว่านอะไรครับเป็นร้อยตัวแล้วครับแปลงนี้ จักกี้ก็นะครับสวยงามมาก นะครับทำธรรมชาติ โอโซนพื้นนาพื้นไร่ที่สุพรรณบุรีครับ เย็นมากเลยครับตอนนี้ก็มีนกกระยาง เป็นร้อยๆตัวแล้วครับให้หากินที่แปลงนี้นะครับ ครับนกแต้วแต้วนกกระยางส่วนมากจะเป็นกระยางขาวนะครับ ยางสีก็ขาว เยอะเลยครับตอนนี้ นะครับเยอะเลย นะครับสีขาวๆนกกระยาง นกเกนหอยก็มีครับนกเกนหอยตัวใหญ่ๆก็มีครับ แต่ส่วนมากนกเกนหอย กระยางสีขาวฝั่งนี้ครับ นกกระยางสีขาวก็เยอะเข้ามานะครับวันนี้เขาก็ปล่อยน้ำเข้ามา พอไถเสร็จแล้วมันจะมีพวกแมลงนะครับแมลงตรงนี้เยอะแยะเลยครับ นี่ นะครับ เต็มเลยครับนี่ นะครับนกกระยางเต็มเลยนะครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ของสุพรรณบุรีนะครับ นกกระยาง เป็นกลุ่มเป็นก้อนสีขาวครับ กำลังหากินหนอนที่อยู่ใต้ดินครับ นี่ครับเต็มเลยครับ นะครับเราก็จะมาดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็พาดูเรื่อยๆนะครับ นกกระยางสีขาวนะครับแถวนี้เขาก็ เอ่อไม่ไม่ทานกันครับ แต่แถวอีสานก็ ก็ก็ทานบ้างครับ นะครับแถวนี้เต็มในทุ่งนากำลังหว่านครับ ตรงนี้ก็เป็นร้อยๆตัวเลยครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เขาปล่อยน้ำเข้ายังไม่ได้ไถครับตอนนี้ เนี่ยฝั่งนี้มันปล่อยน้ำเข้ามันไม่ได้ไถแล้วครับตอนนี้ นี่ครับเราจะขยายให้ดูเต็มๆแล้วครับนี่ นะครับ ปล่อยน้ำเข้ายังไม่ได้ไถนาครับตอนนี้ ทุ่งนาเต็มนกกระยางสีขาวๆครับนี่ มาให้ดูนะครับตอนนี้ นี่เต็มทุ่งนาเป็นร้อยๆตัวเลยครับนี่ นะครับตอนนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าทุ่งนาครับ หนอนที่อยู่ใต้ดินหรือไส้เดือนที่อยู่ใต้ดินก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นกเก่นหอยนกกระยางนี่นกเอี้ยงนะครับ กินไส้เดือนที่อยู่ใต้ดินที่โผล่มานะครับ พอหลังจากนั้นก็ปล่อยสักพักหนึ่งพรุ่งนี้เขาก็คงจะ ไถแปรนะครับตอนนี้ปล่อยน้ำเข้าไปมันชุ่มชื้นนะครับ นั่นนะครับ นั่นนะครับ นกอุดมสมบูรณ์มากครับเต็มเลยครับนี่ นะครับ นะครับอ่านี่กระยางหม้อสีก็สีน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกกระยางหม้อครับสีดำเนี่ยตัวนี้กระยางหม้อนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่วันนี้ลุงดำก็พามาชม นกกระยางนกเอี้ยงนะครับหากินตามนี้ครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ พามาดูนกกระยางครับสวัสดีครับ